ประกอบตู้แอร์ครับผม แล้วก็ ล็อกน็อตตรงพวงมาลัยครับ แล้วก็ด้านข้างครับผม ประกอบตู้แอร์เรียบร้อยครับ ขัน น็อตยึดด้านข้าง2ตัว3ตัวให้แน่นครับผม แล้วก็มาเสียบ ปลั๊ก มันจะมีด้านเทอร์โมแล้วก็ เป็นปลั๊ก อันนี้ปิดพัดลมครับผม แล้วก็ ใส่ ปลั๊กพัดลม แล้วก็ตู้ล็อกสายปลั๊กพัดลมครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาก็ใส่ท่อ แอร์ เรียบร้อยครับผม ใส่เข้าไป จะมี4ช่องครับ แล้วก็ประกอบคอนโซลเข้าไปครับผม ใส่คอนโซลเรียบร้อยครับ แล้วมาขัน ยึดคอนโซลไว้ก็ แผงหน้าครับ มี2ตัวครับฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ใส่ครอบ ตรงด้านข้าง ตรงคนขับครับ ตรงด้านบนหลังคาครับ ใส่เรียบร้อย ด้านยางเข้าไปอีกครับ ฝั่งนู้นก็ใส่เรียบร้อยครับผม ต่อมาก็ จัดตรง ช่องกลางตรงคอนโซลครับ ช่องแอร์ด้วย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ